ร้อนดีว่ะ ก็เสียง ทั้งคือ ปล่อย
ที่ซูมยังใกล้อยู่
จะไปลงฮันเนอร์ จะไปลงฮันแต้เนอร์ ลงไปเล่น ม่วนม่วนม่วนตามยังไง พุ่งมา ไอ้เห็นมันชัดไอ้กล้อง สำรวจอยู่
ยังไกลอยู่นี่
แต่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่นี้น้อง เวลาลงมาหรอ เป็นไงเฮ้ย
นี่ตัวนี่เปิดไว้อะเปิดไว้ตอนนั้น
โอ้ครับบ้านเซียวนะครับ มีคนเล่นบอลเนี่ยไปสำรวจแล้วครับ นานไปแต่ลูก ไปแต่ครับ
โอ้ยเนาะอิหยังเหรอ
มีปัญหาบริเวณวัดนะครับ สำรวจเลยไง ว่าสำรวจเนาะ ครับครับครับโอเคครับ ไปได้ครับไปห้องน้อยนานมาหรอ โอเค